เพื่อนๆที่เราจะมาทำขนมบานาน่าเค้กนะคะ ต้องเอากล้วยสุกๆแบบนี้นะคะเพื่อนกล้วยสุกๆแบบนี้เนาะ เรามีอะไรบ้างคะ ไข่3ฟอง แป้ง200กรัมนะคะ บัคพุยเวอร์ก็คือ1ช้อน1ซองนะคะ อันนี้วานิลซูก้า นม1ถ้วย น้ำมัน1ถ้วย น้ำตาล150กรัมนะคะ แล้วก็มะนาว น้ำมะนาว1ลูก แล้วก็เปลือกมะนาวนะคะเพื่อน เดี๋ยวชลภาจะทำเสร็จแล้วจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะ ตรงนี้ก็มีแป้งนะคะ มีแป้ง มีผงฟูนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะ เราจะผสมใส่กัน แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะเพื่อน คนแล้วเราจะกรองอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะขูดมะนาวนะ นี่ค่ะ มะนาว BO นะคะ ถ้ามะนาวธรรมดาก็ไม่กล้าใส่เนาะ เพื่อจะได้ขนมเราจะได้หอมค่ะเพื่อน แล้วก็น้ำมะนาวนะคะเพื่อน มะนาวที่เราจะใส่ แล้วมาบีบใส่กับกล้วยนี่เลยค่ะเพื่อน แล้วกล้วยจะไม่ดำกันเพื่อน แล้วก็จะหอม น้ำมัน1ถ้วยนะคะเพื่อน ไข่ไก่3ฟองกันเพื่อน เราทุบใส่ถ้วยไว้ก่อนนะ ทุบใส่ถ้วยดูก่อนนะคะ กลัวว่าเขาจะเสียนะคะเพื่อน อันนี้ไก่ อันนี้ไข่นี่โอเคนะคะ ไข่เบอร์เอ็ม3ฟองกันเพื่อน เราจะตีนะคะ กล้วยกับน้ำมะนาวนะคะเพื่อน เราบี้ให้เข้ากันนะคะ 200เหมือนกัน จะมีไข่น้ำมันนม เกลือกล้วยนะคะ เราจะลง3รอบค่ะเพื่อน เราจะร่อนแป้งนะ อ้าว คนค่ะทีนี้คน ทำอย่างนี้3รอบนะคะเพื่อน ต้องกรองแป้งด้วยนะ นี่กระชอนกรองแป้งแล้วเนาะ แป้งต้องกรองค่ะเพื่อน พักแป้งเสร็จแล้วเราก็จะเทใส่ฟอร์ม อันนี้นะคะเพื่อน เทใส่ฟอร์มนี้แล้วก็เข้าอบเลยนะคะ แต่ไม่อบตอนนี้ค่ะ เพื่อนดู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  บานาน่าเค้กเพื่อนน่าทานไหม มาทานด้วยกันค่ะ